แล้วก็รีบหยุดเลย อ๋อที่แฮนด์รถนั่นเหรอ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ขี่มาแล้วงูมันออกมาตรงเนี้ยค่ะจากตรงนี้
ครับ
ค่ะ สองคน
เป็นงูลักษณะยังไงฮะ
ตัวเล็กๆตัวออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล ตกใจค่ะ
แล้วก็รีบหยุดเลย
ใช่
ไม่เล็กนะ
โผล่โผล่มาจากคอนโซลหน้ารถแล้วก็ ประมาณครึ่งตัวได้
ครึ่งตัวเลย
ใช่ ออกมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วกลับเข้าไปใหม่แล้วก็ขี่ต่อมาก็จอดตรงเนี้ยค่ะมันออกมาโผล่ประมาอีกที
อืม อ่า อ๋อ น้ำยา
น้ำยาฉีดฆ่าแมลง
อ๋อจะครับ
งูมันจะแสบก็จะมาออกมา
ลูกคุณติ๊กอะ เอาโชว์หน่อยพี่ ไม่มี <laughs> โอเค
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาด ด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด